สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 3 นะครับที่เราเดินทางมาเที่ยวภาคใต้นะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะไปนราธิวาสครับเอาเต็นท์ไปกางพร้อมแล้วไปลุยกันต่อครับนราธิวาส ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าเหมาครับ นี่เลยปันไตทอนรีสอร์ทนะครับ ตอนนี้ครับเราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เจอเจ้าตัวนี้นะครับ นี่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ แต่ว่ามันเชื่องมากนะ ที่นี่นะครับ ปันไดทอนนะครับ ของนราธิวาสนะครับ สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ทุกคนจริงๆเขามีที่พักแหละ แต่ว่าเราห้าวครับ อยากกางเต็นท์ห้าวครับ เห่อเต็นท์ใหม่ก็เลยได้กางครับ ริมทะเลสมใจอยากโอเคครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวพาไปขับรถเล่นนราธิวาสครับ ตอนนี้ครับเราก็ได้อยู่ที่ตัวเมืองของนราธิวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนแรกอ่ะเราว่าจะไปหาดนะครับ แต่ตอนนี้คุณนายบ่นหิวนะครับขับเข้ามาเจอแต่ของกิน ไปหาของกินก่อนดีกว่าครับ ไปหาของกินครับ อร่อยไหมเล่า กินไปเลยสู้ๆ ครับตอนนี้ก็กินกันเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็นี่เลยท้องฟ้าเปิดครับ ไม่โดนฝนนะวันนี้ไม่โดนฝนแล้ว หลังจากนี้เราก็จะไปเดินเล่นที่หาดอ่าวมะนาว ไปเจอกันครับอ่าวมะนาวนราธิวาสครับ ครับ ตอนนี้ครับก็ได้เดินทางมาถึงอ่าวมะนาวของนราธิวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปชมบรรยากาศกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าวมะนาวของนราธิวาสนะครับ ต่อไปครับ หาดนราทัศน์นะครับ ไปชมกันว่าเป็นยังไงนะครับ หาที่ผมขับมายังเห็นพระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นอยู่เลยดูตอนนี้ดิ โอ้โหสุดยอดเลยครับ อากาศภาคใต้แป๊บเดียวเปลี่ยนจริงๆ จากการที่เราสองคนครับได้ขับรถเล่นอยู่ใน นราธิวาสนะก็จะมีอ่าวมะนาวของนราธิวาสนะครับ แล้วก็หาดนราทัศน์นะครับ อันนี้ผมขอแนะนำนะอ่าวมะนาวอ่ะเหมาะกับการขี่รถเล่นนะครับ ถนนสองข้างทางมันสวยสวยกว่าหาดนราทัศน์ส่วนหาดนราทัศน์อ่ะเหมาะกับการนั่งชิวๆครับรับลมบรรยากาศมันดีกว่า ลมทะเลไม่เหนียว อันนี้แนะนำนะครับ ส่วนหลังจากนี้นะครับเนี่ยเราคุณนายครับกำลังหาว่าจะไปที่ไหนต่อในนราธิวาสอ่ะเราดู ให้คุณนายพาเที่ยวไปดูกันครับ ต่อไปครับ ถนนคนเดินนราธิวาสครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วครับ ถนนคนเดินของนราธิวาสนะครับ ไปเดี๋ยวพาคุณนายหาของกินที่นี่แล้วกัน สถานที่ต่อไปนะครับ ก็จะไปโรตีอาเซียนนะครับ คุณนายจะไปนั่งชิลที่ร้านนี้นะทุกคนไปกันครับ ครับส่วนนี้นะครับเป็นเมนูน้ำนะครับ อยากจะบอกว่าเริ่มต้นที่ 5 บาทนะ แพงสุดที่ผมเห็นนะ 30 บาท คือแพงสุดของเขานะครับ ส่วนโรตีเริ่มต้นที่ 8 บาทนะ แล้วก็แพงสุด อยู่ที่ 100 บาท โอเค เดี๋ยวลองดูครับว่าคุณนายจะสั่งอะไรมาให้เรากินนะครับ ตอนนี้นะครับสิ่งที่เรารอคอยก็มาถึงนะครับให้คุณนายแนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นโรตีสลัดก็จะมีโรตีอยู่ข้างล่าง อันนี้โรตีไข่ อันนี้โรตีชีส มันคือพิซซ่า โอ้โห โอ้โห พอแล้ว พอแล้วเราไม่ได้กิน
เมื่อกี้ไปจ่ายตังมา ราคาเป็นไงบ้าง
ถูกมาก
ไหนลองอธิบายมาได้ว่าถูกยังไง
ก็น้ำแก้วละ20 บาท โรตีไข่17 บาท แล้วก็โรตีสลัดอ่ะ25 บาทเอง
ไอ้ยืดๆอ่ะชีสอ่ะ
20
20 บาท โอ้โห ถูกจริง
กินไม่หมดเลย
<laughs> โอ้สุดยอดครับนราธิวาส กินทั้งวัน <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลา 3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเตรียมเดินทางกลับไปที่จุดกางเต็นท์ของพวกเรานะครับ แล้วก็พรุ่งนี้บอกลานราธิวาสครับ ไปเที่ยวปัตตานีต่อ แล้วก็ไปนอนที่สงขลา เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ